สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Richteam ด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆหาเงินเข้า True Money Wallet กันนะ วันนี้จะมีแอปแอปหนึ่งมาแนะนำนะครับ เป็นแอปที่สามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ โดยเจ้าตัวแอปที่จะมารีวิวในวันนี้ก็มีชื่อว่า Xworld นะครับ เป็นแอปที่รองรับเฉพาะระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับ ก็คนไหนที่มี Play Store คนไหนที่ใช้ Android อยู่ก็สามารถมาเล่นเจ้าตัวแอป Xworld เพื่อหาเงินเข้า True Money Wallet กันได้เลยนะ ในส่วนของการดาวน์โหลดติดตั้งนะครับ เพื่อนๆสามารถอ่า search จากตัวอ่า Play Store ได้เลยนะครับ พิมพ์ว่า Xworld เนาะหรือว่าคนไหนที่ไม่อยากไปหานะครับ ก็สามารถกดจากลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ หรือว่าคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับ มันก็จะเด้งไปในหน้าในการดาวน์โหลดติดตั้งนะครับ ก็ให้เราเนี่ยนี่เลยให้เรานะครับทำการกดติดตั้งได้เลยนะครับ นี่ทำการกดติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการกดเปิดเข้ามาในแอปนะครับเพื่อนๆนี่กดเปิดตรงนี้เข้ามาในแอปได้เลยนะสำหรับเจ้าตัว Xworld ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแอปคล้ายๆแบบเป็น เอ็น เอฟ ที ด้วยเป็นแอปเกมต่างๆ คล้ายๆกับแอปพวก TapCoin หรือว่าอะไรต่างๆ ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็เรามาดูกันนะว่าจะทำยังไงนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเปิดเข้ามาในแอปเรียบร้อยนะครับ กด Let's Xworld ได้เลยนะ ก็คือเหมือนเริ่มต้นใช้งาน Xworld นะครับ คราวนี้ในการล็อกอินนะครับ จะมีในส่วนของอาการใช้ในส่วนของตัว Google นะครับ บัญชี Google Facebook X หรือว่า Twitter เก่านั่นแหละนะครับ มีใช้ Telegram หรือว่าใช้เบอร์โทรศัพท์ในการล็อกอินได้นะครับ ส่วนตัวจะใช้ในส่วนของบัญชี Google ละกันนะครับ เพื่อทำการล็อกอินนะ โดยหลังจากที่เราทำการล็อกอินเข้ามาได้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของไข่สัตว์เลี้ยงมาฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งไข่สัตว์เลี้ยงที่เราได้มาฟรีๆตรงนี้นะครับ จะสามารถสร้างในส่วนของเหรียญบิวอ่าเหรียญเหรียญ World นะครับ เอ้ยน่าจะเป็นเหรียญบิวนั่นแหละนะครับ เหรียญบิวนะครับ เพื่อนำไปแลกเป็น ยู เอส ดี ที ซึ่ง ยู เอส ดี ที ตรงนี้ก็จะนำไปแลกเงินอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปประกอบไข่สัตว์เลี้ยงที่ได้รับมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราได้รับไข่สัตว์เลี้ยงเสร็จเรียบร้อยนะ ให้เรากดกากบาทปิดไปได้เลยนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆนะครับมาที่เมนูหน้าหลักนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างนะเพื่อนๆ นี่นะครับ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้ามาได้เลยนะครับ จากนั้นก็พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราสังเกตขีดสามขีดด้านมุมบนซ้ายมือนะครับ กดไปเลยนะครับ จากนั้น เพื่อนๆนะครับสามารถรับโค้ดอั่งเปาได้นะก็สามารถกดตรงโค้ดอั่งเปานะครับส่วนการกรอกรหัสเชิญนะครับเพื่อนๆก็สามารถกรอกของคนอื่นก็ได้นะครับถ้ามีของเพื่อนคนอื่นก็กรอกของคนอื่นก่อนได้นะครับหรือว่าถ้าไม่มีและอยากสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกรอกรหัสเชิญของช่องได้เลยนะครับ อ่ะกดเข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสเชิญไว้ให้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถกรอกเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคต่อมานะครับในส่วนของโค้ดอั่งเปานะครับโค้ดอั่งเปาในการรับนะครับให้เพื่อนๆกรอกโค้ดนี้ลงไปนะเพื่อนๆกรอกโค้ด Richteam ศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็ กดโค้ดอั่งเปาทันทีได้เลยนะครับแค่นี้ก็รับอั่งเปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะครับกดมาตรงคำว่า กระเป๋าตังก่อนนะครับเราจะมาทำการสร้างกระเป๋าตังกันก่อนนะครับพอเรากดตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดตรงคำว่าสร้างกระเป๋าตังตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราทำการกดสร้างกระเป๋าตังเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆก็จะมาเจอหน้าแบบนี้ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งจะเป็นการบอกนะว่าเรามีเหรียญแต่ละเหรียญอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มูลค่าสินทรัพย์ที่เรามีในปัจจุบันเป็นเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันอื่นๆกันต่อเลยดีกว่านะครับ ต่อมานะครับสำหรับ เมนูอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะในส่วนของการ ทำกิจกรรมรายวันนะเพื่อนๆกิจกรรมรายวันนะครับให้เพื่อนๆกดมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะได้ในส่วนของเหรียญบิวตรงนี้นะครับเพื่อนำเหรียญบิวตรงนี้นะครับใช้ในการแลกเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที หรือว่าดอลลาร์นะแล้วก็นำดอลลาร์เนี่ยไปขาย แลกเป็น True Money Wallet เข้าเข้า True Money Wallet อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้เรามาดูกันก่อนนะครับฟังก์ชันแรกนะครับก็คือในส่วนของ อ่าเหรียญตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปเลยนะในการรับเหรียญฟรีนะครับไอเหลือเจ็ดวันนะครับเป็น กิจกรรมสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะก็จะมีในส่วนของการล็อกอินรายวันนะครับก็ล็อกอินได้เลยนะวันที่หนึ่งนะครับ รับสัตว์เลี้ยงนะครับตรงนี้ เรารับไปแล้วนะครับก็กดรับ ทำกิจกรรม ให้มันเสร็จได้เลยนะโอเคคลิกเพื่อดำเนินการต่อนะครับสร้างกระเป๋าเงินก็ทำการสร้างเรียบร้อยนะครับก็กดไปได้เลยนะ ต่อจากนั้นนะครับ รับรางวัลการขุดเหรียญบิวนะครับตรงนี้ก็ทำเรียบร้อยนะครับก็กดรับไปได้เลยนะครับ ต่อมาสัตว์เลี้ยงถึงเลเวลห้าก็ถึงเรียบร้อยก็กดรับไปได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของวงล้อด้วยนะเราก็สามารถกดได้เลยนะครับจะเป็นการสุ่มเนาะไม่ว่าจะเป็นเหรียญบิว เหรียญ World นะครับแล้วก็เป็นดอลลาร์หรือว่า ยู เอส ดี ที เลยนะอย่างอันนี้ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอ่ะเรากดอ่ะได้หนึ่งนะครับดึงบิวนะ โอเคกดไปเลย สำหรับในส่วนของฟังก์ชันต่อมานะครับบนหน้าแรกเนาะก็จะคือฟังก์ชัน อ่าฟังก์ชันตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับสำหรับฟังก์ชันตรงนี้กดเข้าไป อ่าได้ไหมเอ่ยอ๋อยังมันยังขึ้นตรงนี้อยู่นะเดี๋ยวผมขอลบปากกาออกไปก่อนโอเคกดปิดไปเรากดเข้าไปเลยนะครับฟังก์ชันตรงนี้คือเงินปันผลจากการโฆษณามันคืออะไรล่ะก็คือตรงนี้นะครับเราสามารถนำเหรียญบิวนะครับที่เรามีอยู่เนี่ยมาทำการเข้าร่วมปันผลได้เลยนะครับก็คือเราสามารถกดเข้าร่วมปันผลตรงนี้ได้เนาะก็สามารถใช้เหรียญบิวตรงนี้ใส่ไปนะครับแล้วก็จะได้รับปันผลกำไรออกมานะประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันตรงนี้นะครับต่อมานะครับในส่วนของกล่องของขวัญตรงนี้คืออะไรนะครับลองกดเข้าไปดูนะตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของการซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งอ่ามันจะสามารถทำให้เราได้เหรียญบิวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีการได้เหรียญเวิลด์ด้วยเหรียญเวิลด์ตรงนี้นำไปใช้ซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของพวกกำลังขุดนะครับกำลังขุดของ เอ ไอ Agent ตรงนี้นะครับก็ประมาณตรงนี้นะฮะต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของ เอ ไอ Agent กันนะครับตรงนี้นะครับก็คือมันน่าจะเป็นกำลังขุดฟรีนะก็คือเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราต้องซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งอันนี้เสียตังค์เนาะเดี๋ยวเราจะมาสอนกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือเราสะสมแบบฟรีไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเกรดเป็นสัตว์ที่เสียตังค์กันนะครับก็คือเออสะสมแบบฟรีๆเนี่ยแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นนะครับต่อมานะครับในส่วนของการได้รับเหรียญบิวเพิ่มเติมนะครับเหรียญบิวเพิ่มเติมตรงนี้ก็คือจะเป็นพวกเกมต่างๆนะก็จะมีหลากหลายเกมเลยนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยได้เหรียญบิวนะครับอย่าง Lord Mobile ตรงนี้นะอ่ะเราลองกดเข้าไปดูนะครับเราต้องดาวน์โหลดนะครับต้องดาวน์โหลดแอปก่อนนะถึงจะได้นะครับแล้วคนนี้รางวัลสำหรับการติดตั้งผู้ใช้งานใหม่นะครับลองกดตรงคำว่าเช็คดูด้านล่างตรงนี้นะครับเราจะรู้ว่าอ่าเราจะได้เหรียญบิวเท่าไหร่นะครับก็คือครั้งแรกนะครับที่ลงทะเบียนบัญชีและเกมนะครับก็คือจะได้รับเหรียญบิวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับแล้วก็มีการแข่งขันเริ่มต้นสำเร็จนะครับได้ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆนะครับแล้วก็ปราสาทถึงระดับสี่ระดับหกตรงนี้ก็จะได้เหรียญบิวเพิ่มเติมไปเรื่อยๆเลยนะตรงนี้ก็ลองดูกันได้เลยนะครับสำหรับเหรียญอ่าบิวนะครับคนจะหาเหรียญบิวนะครับก็สามารถดาวน์โหลดติดตั้งแอปที่เขามีตรงนี้นะครับเพื่อรับเหรียญบิวได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็จะมีหลากหลายนะครับต่อมานะครับในส่วนของร้านแอปตรงนี้ก็จะเป็นพวกเหรียญบิวเหมือนกันนะครับเหรียญบิวเนาะทำยังไงถึงได้เหรียญบิวนะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปต่างๆพวกนี้อ่าประมาณนั้นนะครับแอปตัว Xworld น่าจะคล้ายๆกับตัว TapCoin อะไรประมาณนี้นะครับต่อมาในส่วนของ Spike ของเรามันคืออะไรนะครับ Spike ตรงนี้คือตลาดสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยเราได้มาฟรีก่อนนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้ในการเล่นนะครับกดไปที่รูปสัตว์เลี้ยงนะแล้วก็กดตรงคำว่าอัปเกรดนะครับการเล่นเล่นยังไงล่ะการเล่นนะครับก็คือเพื่อนๆสังเกตตรงด้านล่างตรงกลางนะมันจะมีสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับตอนแรกๆเนี่ยเพื่อนๆจะเป็นเวลหนึ่งนะก็สามารถกดตรงนี้นะครับกดมาได้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยกดมานะครับการเล่นก็คือเอามารวมกันอย่างนี้ แล้วก็รวมกันอย่างนี้นะครับเวลหนึ่งเวลหนึ่งพอเป็นเวลสองก็เอาเวลสองมารวมกันนะครับเวลสามแล้วก็เอาเวลสามมารวมกันต่อนะครับอ่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็พยายาม ทำให้มันได้เวลสูงๆนะครับซึ่งเราจะซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับเราจะต้องใช้ในตัวของคริสตัลสีม่วงตรงนี้นะเพื่อนๆด้านบนกลางจอตรงนี้นะครับเพื่อนำมาใช้ซื้อสัตว์เลี้ยงเนาะซึ่งตัวคริสตัลเนี่ยเราก็จะได้รับต่อวินาทีแตกต่างกันไปนะครับยิ่งเรามีเลเวลสัตว์เลี้ยงที่สูงขึ้นเราก็จะได้รับในส่วนของคริสตัลต่อวินาทีสูงขึ้นตามไปด้วยอย่างเช่น สิบเก้าจุดห้า ต่อ S เนี่ยก็คือผมได้วิละ สิบเก้าจุดห้า คริสตัลนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้ เราไปกันต่อนะครับก็คือยิ่งสัตว์เลี้ยงเรามีเลเวลที่เยอะขึ้นนะครับมันก็จะสามารถสร้างเหรียญบิวให้กับเราได้เยอะขึ้นนะครับย้ำนะครับว่าเหรียญบิวเป็นเหรียญที่นำไปใช้ในการแลกเป็นเงินถอนเข้า True Money Wallet หรือว่าธนาคารนั่นเองนะครับโอเคเรากากบาทออกไปก่อนนะ อ่าก่อนจากกันอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับอ่าการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับมันจะมีสัตว์ฟรีแล้วก็ที่เขียนว่าเพชรนะครับแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เขียนว่า X-Speed นะครับ X-Speed ตรงนี้มันก็คือการซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งมันจะทำให้เราได้กำลังขุดของ เอ ไอ Agent สามารถ หาเหรียญ Build ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับในในส่วนของเหรียญ World เพื่อนำไปใช้ในการซื้อสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับลองดูซิหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ X World มันเท่าไหร่นะครับก็คือประมาณ สิบหกจุดสามแปด ดอลลาร์นะครับประมาณ ห้าถึงหกร้อย นะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะครับก็แนะนำว่าลองทำฟรีไปก่อนนะครับผมว่าทำฟรีก็สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ X Speed นะครับมันก็คือการซื้อสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะประมาณห้าร้อยกว่าๆถึงหกร้อยนะครับใครสงสัยว่า X Speed คืออะไรก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ X Speed เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์ ที่มหัศจรรย์ของ X World นะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรเยอะนะครับก็คือเป็นการซื้อสัตว์เลี้ยง มันก็จะทำให้เราถ้าคิดตามหลักการง่ายๆมันก็จะทำให้เราได้ในส่วนของ อ่าเหรียญบิวเยอะขึ้นนะครับพอเหรียญบิวได้เยอะขึ้นก็แปลว่าสามารถนำไปแลกเป็น ยู เอส ดี ที ได้มากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับนี่ครับก็จะได้ในส่วนของ Buff X Speed นะครับแล้วก็ได้กำลังขุดของ เอ ไอ Agent ด้วยนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อนๆ ต่อมาในส่วนของการเชิญนะครับการเชิญเพื่อนๆสามารถคัดลอกลิงก์เชิญตรงนี้ไปเชิญเพื่อนได้เลยนะครับก็น่าจะมีกิจกรรมการเชิญเพื่อนอะไรด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะกดเชิญตัวนี้อ่าเกิดกดเชิญชวนตอนนี้ได้เลยนะแล้วก็คัดลอกลิงก์ อะไรต่างๆไปให้เพื่อนทาง ไลน์ หรือว่าทาง Messenger ได้เลยนะครับโอเคต่อมาในส่วนของกระเป๋าตังค์ตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าเราเนี่ยจะมีทรัพย์สินอยู่เท่าไหร่นะครับก็คือรายได้จากการที่เรามา กดรับเหรียญ BUILD นั่นแหละนะครับ ตอนแรกของเพื่อนๆมันจะเป็นดอลลาร์แบบนี้อยู่นะ เราสามารถเลือกตรงกดตรงคำว่า ยู เอส ดี หรือว่าดอลลาร์เนี่ยมันจะมีสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่เห็นไหม เรากดไปเป็นไทยบาทนะครับ เราก็จะรู้ว่าตอนนี้เรามีอยู่กี่บาทแล้วนะครับ การถอนเข้า True Money Wallet นะครับ เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ หรือก็ประมาณ สาม บาทกว่าๆนะครับ หรือว่าจะให้ดีนะครับ สะสมให้ได้ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า หรือว่า หนึ่ง ดอลลาร์ก่อนนะ ค่อยทำการถอนนะครับ เพราะว่าจะมีการเสียค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าตัวแอป Xworld นะครับ ที่มารีวิวกันในวันนี้นะครับ